สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูพิสดารหรือเปล่า หรือแปลกหรือเปล่าไม่รู้ จะลองตำส้มตำด้วยสาหร่าย สาหร่ายที่ซื้อมาเนี่ย มันเป็นสาหร่ายสลัดมาแล้วแหละ เขาใส่งาใส่น้ำยำอะไรของเขามาแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ เขาเรียก seaweed salad อะไรเนี่ยนะ แต่ว่าเราจะมาทำ spicy ส้มตำของเรา จะจะมาทำส้มตำว่าจะกินได้ไหมนะ แล้วก็มีไข่ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวจะใส่ไข่ปลาลงไปด้วยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน ลองดูซิว่าจะกินได้ไหมเอาลืมมีดแป๊บนึง Today I'm going to make a spicy salad by this one, <laughs> seaweed seaweed salad. I'm gonna try to make Thai spicy salad. I don't know it's gonna be good or not. <laughs> เพราะเราไม่ค่อยชอบกลิ่นของเขาอะค่ะ กลิ่นเขาแรงนะไอเนี่ยไอเจ้าสลัดเนี่ยเอ่อเจ้า seaweed เนี่ย กลิ่นแรงนะ
ว้าว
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 หนูจะกินเหรอลูก จะกินเหรอ
กินได้ปะ
กินเปล่า กินก็ลอง อันนี้เขาเรียกอะไร season seasoned
Boon.
caviar capelin caviar.
Mommy,
Yes,
boon, boon, boon.
spoon. You want spoon? Okay. You want fork?
No, I don't want.
วันนี้เราไม่มีพริกสดนะ จะใช้พริกแห้งแทน จะใช้เป็นพริกแห้งแทน ตำกระเทียมก่อน กลิ่นแรงมากไอ้เจ้าสาหร่ายเนี่ย แรงแรง มันก็ไม่ถึงกับแรงมากหรือเปล่า แต่ว่าเวลากินแล้วมันกลิ่นแรงอะเอาเอากระเทียมมา กลิ่นแรงเหมือนกันกระเทียม ต้องยกหน่อย Garlic, garlic. Today I don't have the pepper, red pepper, so I'm gonna put chili powder. เออ นั่นแหละ นึกไม่ออก ใส่พริกแห้ง ใส่พริกแห้งแทน สักช้อนหนึ่ง แต่เยอะไปไหมเนี่ย ไม่รู้ละ ใส่ไปก่อน น้ำปลา เดี๋ยวขอน้ำตาลก่อน เพราะว่ามีช้อนอันเดียว <laughs> เอาน้ำตาลก่อน sugar ก่อน Fish sauce Lime
John?
Lime juice.
Hey, I use
What?
juice.
You want?
Juice.
No, we don't have juice. Mom forgot to buy.
Hey, juice.
Yeah.
I juice.
<laughs> ไม่เอาจูสไม่มี นี่ไง lime juice You want lime juice?
No.
ต่อมาเรามาใส่ seaweed ค่ะ Seaweed seaweed เดี๋ยวนะ อืมโอ้ตามหมดนี่จะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> ลองดู ลองดู <laughs> ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่ใช่กลิ่นแรงยิ่งกว่าเดิมอะเดี๋ยวเรามากินดูกลิ่นแรงมากเลย เดี๋ยวเอามะนาวช่วยหน่อยเผื่อมะนาวจะช่วยได้ ไม่ชอบกินเลยอะให้ตาย รสชาติมันดีนะ แต่กลิ่นนี่ไม่ไหว กลิ่นไอ้เจ้าสาหร่ายเนี่ยนะ กลิ่นแรง คนกินไม่เป็นมั้ง เราคงกินไม่เป็นหรือเปล่า อืม เอาน้ำมะนาวอีกลูก ได้มาละมะนาว ไอ้ตัวเล็กร้องบ่นอะไรอยู่คนเดียวในในเปล เพิ่งจะตื่นกัน One more lime juice นะ I hope the smell is gone. I hope the bad smell I don't like is gone from the seaweed.
Juice.
ใส่สองลูกเลย มะนาว กลิ่นมันแรงจริงๆนะ รสชาติมันดีแต่ว่ากลิ่น เหมือนจะดีขึ้นนะ เหมือนจะดีขึ้น
Oh, oh, Mommy.
Yes.
เอาลืมมะเขือเทศ I forgot tomato tomato เนี่ย
You always.
It's no tomato then I use strawberry <laughs> ไม่มีมะเขือเทศ เอาสตรอเบอรี่แทนค่ะ ให้มันเป็นสีสีแดงๆหน่อย Mix and match <laughs> Mix and match เดี๋ยวหั่นมา อ่ะเนี่ย ย่างไก่ไว้ด้วยเนี่ย ต้องออกไปดูไก่ย่าง ใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่อีกทีถ้ามันไม่พอ อืม เหมือนจะโอเคขึ้นนะ ใส่จานเลย ไม่เอ่ย Spicy seaweed Thai salad เออ Spicy Thai salad with seaweed เออ นั่นแหละ <laughs> I don't know นะ my broken English sorry <laughs> Spicy salad
Turtle.
Spicy Thai salad
Turtle.
with uh, seaweed.
Turtle.
Yes, sit down please.
Turtle.
You want Where Toto? No Toto. Here.
Leo.
Sit down. มาเดี๋ยวเรามาใส่ไข่ปลากัน แล้วก็ใส่แซลมอน เอาลืมใส่น้ำมะขาม แซลมอน แซลมอนลมควัน ไม่ติเก็บอีก วางไงดี วางงี้ได้ไหม ใส่สองแพ็คเลย แซลมอน smoked salmon นะคะนี่ อร่อย รสชาติดี เสร็จแล้ว Seaweed spicy Thai salad มากินกันของนางมีไก่ย่าง กินได้ไหมเนี่ย มันก็ยังมีกลิ่นอยู่นะ แต่เหมือนมันจะดีขึ้นหน่อย อืม <laughs> บัก You clever.
Oh! Oh, oh! Ah, no bugs.
Mommy, look it. Daddy, look it.
อืม นี่ไงของหนูเนี่ย อ่ะ ไปเอาชุดเดิมมาใส่อีกแล้ว
I'm done.
ไม่รู้ถูกใจอะไรชุดนี้
How come mommy don't got your face in everybody? There!
อ้อ
Now you can see everybody. What?
Dada.
แซลมอน ชิ้นใหญ่ๆเลย อ่ะกินไก่หน่อย ให้ตัวเล็กนอนส่งเสียง คุณพ่อกินเสร็จละไปละ เราอาจจะใส่เยอะเกินไปด้วยละมั้ง เยอะนะเนี่ยกล่องนึงก็เยอะนะ น้ำมะนาวมันเข้าไปไม่ทั่วไง มันก็ยังพอมีกลิ่นอยู่ แต่มันดีขึ้นนิดหน่อย ไอ้กลิ่นที่เราไม่ชอบนะ
Baby, you come.
สตรอเบอรี่เลย เอาลูกอ่ะ
Ba.
อืมอืม กินหมดไหมเนี่ย ลูกก็ร้องอีกแล้ว Don't do that. กินไก่อ่ะ
Bum. Bum, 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 bum. Bum.
อร่อยลูก Thaila ไอ้ไทเลอร์อืมกินไก่แล้วไปไหนอ่ะดูน้องดูน้อง What you do with Tyler? What? You need bum chain? You think so? <laughs> Stinky? แม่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 โอ้ good girl good girl wow ผมพาให้น้องด้วยแม่แม่เก่งมากลูกแม่เก่งจังเลยแงมองไม่เห็นหน้าน้องเลย เปิดเพลงให้น้องด้วย เปิดแอร์ให้มันให้มันสั่น auto ให้มันแกว่งเอง automatic เปิดปุ่มให้น้องหน่อย มานี่เร็วมากินไก่มา
Hey, go go. Hey, go go. Why, why, monkey?
Some questions are harder to answer.
Hey, go go. New monkey. The monkey. Hey, Gogo, where's your monkey? Hey, Gogo, why the monkey? Hey, Gogo, where, where your monkey?
ถาม Google ลิงอยู่ไหน ลิงเขาอยู่ไหน
You Gogo. There. Gogo.
อืม
Hey, Gogo. You go.
The mic's off.
I'll be big R.
By the way, the mic's off. To turn it back on, slide the switch on the back of Google Home. By the way, the mic's off. To turn it back on, slide the switch on the back of Google Home.
Can you find it?
The mic's back on.
On.
Yeah, light back on, please.
Okay.
เฮ้ยจะกินหมดเปล่า กลิ่นมันแรง อิ่มด้วย ไก่ไม่กินแล้วหรอ น้ำมันชิคเก้น อืม มันไม่กินอ่ะลูก แซลมอนให้หมด ไก่ย่างเหรอ
No. No.
ฝากทุกคนไปก่อน อิ่มละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดี